ก็กราบสวัสดีคุณดูทุกท่านเลยครับมาพบผมJUKGYครับวันนี้เรามา สุ่มชุด
Get too close,
ใหม่ครับชุด นารูโตะครับชุดนี้นะครับคุณดู
and you'll get fried.
โอ้ โคตรเท่ครับนี้ครับเราก็มีมาครับจากคราวที่แล้วครับที่เราสุ่มไม่ได้เข้า FreeFire นะครับก็ชุดดีๆเขา ซื้อแบบบูล็อกไปนะครับคุณดูโอ้ยโคตรเท่ วันนี้เราจัดนารูโตะกันต่อครับดูครับคุณดูมีท่าโอ้ย สุ่มวงจักรลุยกันเนี่ยแล้วก็นารูโตะนะครับคุณดูเป็นท่าได้ใช่ โคตรเท่คุณดูไม่พูดทางทำเพลงครับพูดเร็วไปก็ขอโทษนะครับคุณดูไปเลย ไป โอ้โห เอาว่ะคุณดูครั้งแรกมันไม่มาป่ะไหนวิ ไป มาแล้วคุณดูหนึ่งอัน ไปต่อครับคุณดู โอ้โหจิ๊กซอว์ ไป สวยคุณดูสองอันเลยพี่ <coughs> รีแป๊บรีแป๊บ ไปครับ ไม่ต้องมีนี้ดีกว่าคุณดู โอ้โหแล้วท่าไม่มาเลย ท่าระหว่างทางมีไหมครับอันนี้ โอ้โห สวยครับคุณดู สามอันแล้วครับ
Get too close.
แบบรีแบบ มันไม่มีให้ย่อยเหรออันนี้ อ๋อคือสะสมมันนั้นเลยไม่มีให้ย่อย โอ้โหคุณดู โอ้โห โอ้โหคุณดูพอไหมเนี่ย โอ้โห ใช่เหรอประมาณมันมีให้ย่อยเหรอ เดี๋ยวยากเกินไปแล้ว โอเคคุณดู สองอันเลยไหม โอ้โหคุณดู <coughs> จะมาให้ผมไหมเนี่ย โอ้โหได้ชุดเลย อะไรกันครับเนี่ย แล้วมาอย่างนี้เลย ฮะ <laughs> แล้วเปิดตั้งนาน คืออะไรคุณดู ก็ถือว่าหมดไม่เยอะนะคุณดูพันประมาณเท่าไหร่ ผมมี1,800เหรอ 1,800ผม หมดประมาณเท่าไหร่อ่ะ 1,700 <coughs> ขออภัยนะคุณดูน่าจะประมาณ 1,700มั้งคุณดูลองคำนวณกันเองอะ ผมก็ได้หมด โอเค โอเคครับ ประมาณ1,700หมดประมาณ1,700ไม่ถือว่าไม่เยอะนะหมดน้อยกว่าบูล็อกอีกบูล็อกผมหมด1,800อะ นี่ผมหมด1,700นี่เลยครับคุณดู โห นารุโตะนารุโตะอ่ะ โอ้โหโคตรเฟี้ยวคุณดู เนี่ยใส่ทั้งชุดเลย โอ้โห นี่ครับท่าแปลงร่างอุ้ยหมดเซียน โอ้โทเค็นก็เหลือนะคนดู <coughs> ก็ดีที่มันมาให้นะคนดูอันที่ว่า โอ้มาบุกมาเลย ครับจิ้มหมดประมาณ1,700นะคนดูอะถือว่าไม่ได้เยอะมากอะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับคนดู
Get too close, and you'll get frostbite.
ผมไปแล้วครับ